ล่าสุดแฟนเพลงเคป๊ชาวเกาหลีแห่วิชาหนักมากหลังยูทูบเบอร์เกาหลีทำสกูปพ้นงานใหม่ของลิซ่าระบุว่าเธอกำลังลบภาพความเป็นเคป๊ออกไปจนหมดงานนี้ทำชาวเกาหลีเม้นเดือดเผยด้านมืดออกมาเพียบบอกเหมือนโดนแทงข้างหลังทวงบุญคุณถ้าหากว่าไม่มีเกาหลีแน่ใจแล้ว,ว่าทีป๊จะดังในระดับโลกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch สัจเดโอครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมทําคลิปชาวต่างชาติเปิดปากว่าอยู่ที่เกาหลีนะครับโดนเลือกปฏิบัติหนักหน่วงแค่ไหนก็ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับแนะนําให้แปลคลิปของยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีที่ลงคาริซ่านะครับ ซึ่งคลิปต้นทางน,นะครับเผยแพร่แค่1วันเท่านั้นแต่ปรากฏว่ามีคนเกาหลีนะครับเข้าไปดูกว่า4 0 0แสนวิวแล้วและมียอดคอมเมนต์นะครับอยู่ที่1.2000คอมเมนต์ ซึ่งเนื้อหาในคลิปต้นทางน,นะครับผมเข้าไปเช็คแล้วก็ใช้โปรแกรมแปลภาษาอะไรต่างๆนะครับก็ปรากฏว่าเนื้อหาในคลิปนะครับจะเป็นการเล่าข่าวคอริซ่าที่ปล่อยเพลงล o อก s t a r ์รวมถึง MV ที่นำเสนอวนัฒนธรรมไทยโดยที่เขานะครับสังเกตว่าคลิซเนี่ยมีความพยายามสลัดความเป็นเคป๊ออกไปซึ่งนั่นก็ทำให้มีชาวเกาหลีนะครับเข้ามาเม้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางผมเองนะครับต้องขอเตือนก่อนว่าความคิดเห็นแทบจะ99.99เป็นความคิดเห็นเชิงลบแต่ว่าทางผมเองนะครับก็มีการปรับความคิดเห็นทําให้ซอฟขึ้นก็คือถ้าหากว่าฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีแล้วรู้สึกว่าความคิดเห็นค่อนข้างลบก็ขอบอกเลยว่าต้นฉบับนะครับลบกว่านี้แต่ที่ผมทําออกมานะครับก็เพื่อให้เราได้รู้อีกด้านหนึ่งของคนเกาหลี ว่าแตกต่างจากในซีรีส์เกาหลีที่พวกเขานะครับพยายามนําเสนอแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่รู้ตัวว่าไม่ชอบฟังคอมเมนต์ด้านลบแบบนี้นะครับก็สามารถผ่านได้เลยเอาละและสําหรับคลิปต้นทางนะครับเขาก็พาดหัวไว้เลยว่าไอดอลที่ลบความเป็นเกาหลีทั้งหมดแล้วย้อนกลับไปที่ประเทศไทย ส่วนเนื้อหาในคลิปนะครับประเด็นหลักจะอยู่ที่เขาบอกนะครับว่าดูเหมือนว่าใน MV ของนิซ่ากำลังตะโกนสิ่งนี้ไปทั่วโลกว่าเธอภูมิใจในความเป็นไทยมากดูเหมือนว่าเธอจะพุ่งเป้าไปที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศไทยถ้าหาว่าคุณดู MV ็มวีล็อกสตาร์คุณจะเห็นว่าเธอปฏิเสธเกาหลีโดยสิ้นเชิง เพราะว่าแบ็กกราวด์ของ MV คือชานาทาวสถานที่ที่มีชื่อสียงในไทยลิซ่าร้องเพลงคนเดียวบนถนนท่ามกลางป้ายสีสันสดใสด้านหลังนอกจากนี้ในวิดีโอยังมีผู้หญิงข้ามเพศที่แสดงให้เห็นว่านี่คือ MV ที่เปิดกว้างที่สุดสำหรับกลุ่มหลากหลายทั้งเพศวัฒนธรรมทางสังคมของไทยดูเหมือนว่าจะสะท้อนออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเอกลักษณ์ของไทยอย่างสะท้อนอยู่ในเนื้อเพลงด้วย คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยที่สนับสนุนลิซ่ามีจำนวนมหาศาล แน่นอนว่า MV นี้เหมือนทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนอกจากลิซ่าจะเลือกประเทศไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำแล้วยังใช้นักเต้นและผู้กำกับสินชาวไทยอีกด้วยอย่างไรก็ตามแม้พนักงานทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วยคนไทยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอดูเป็นเกาหลีก็คือเธอเลือกใช้งานช่างผมและช่างแต่งหน้าชาวเกาหลี เกาหลีนำลิซ่ามาฝึกจนเธอกลายเป็นสตาร์ดังระดับโลกแต่ว่าเธอกลับลบสไตล์ของแบล็คพิง k ออกไปโดยสิ้นเชิงประเทศไทยเป็นประเทศที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่กว้างมาก เป็นเรื่องยากที่คนที่เกิดในสังคมชนชั้นกลางอย่างลิซ่าจะมีสถานะทางสังคมที่ดีขึ้นต่างจากไอดอลชาวไทยในเกาหลีคนอื่นๆที่ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเช่นนิชคุณและมินนี่ในขณะที่ประเด็นชาวเกาหลีเลือกปฏิบัติต่อลิซ่าก็มีการพูดถึงมาตลอดเช่นในรายการอินคิากโยที่ลิซ่าไม่ได้รางวัล เอาละเจากตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกเลยนะครับก็อย่างที่ผมเตือนไว้ตอนต้นนะครับว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นด้านลบเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการฟังหรือถ้าหากทนฟังไม่ไหวนะครับสามารถปัดผ่านได้เลยเริ่มที่คนแรกนะครับคนแรกมาถึงก็กล่าวว่าเกาหลีเนี่ยอุตสาหชุบเลี้ยงให้เป็นสตาร์ดังระดับโลกแต่ว่าเรากลับโดนแทงข้างหลังซะอย่างนั้น ตอนนี้เธอเป็นเพียงนักร้องไทยที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเคป๊อปอีกแล้วดังนั้นเราอย่าได้กังวลไปเลยคนต่อมาครับอย่างน้อยเกาหลีก็ได้รับประโยชน์จากการมีสมาชิกเป็นชาวต่างชาติลิซ่าเองก็ได้รับประโยชน์เช่นกันเพราะว่าตอนนี้ลิซ่าก็ได้เข้าสู่สังคมชนชั้นสูงในประเทศไทยไปแล้ว ต่อมากล่าวถึงอนาคตว่าช่วงเวลาของนักร้องนั้นสั้นแม้ว่าเธอจะทำได้ดีในประเทศบ้านเกิดแต่ว่าชื่อเสียงในระดับโลกของเธอก็จะค่อยๆลดลงไปในไม่ช้าส่วนชาวเกาหลีคนต่อมามีมุมมองที่ค่อนข้างแย่มากนะครับกล่าวว่าฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับผลงานใหม่ของเธอแต่ว่ามิวสิกวิดีโอนั้นดูราคาถูกและซ้ำซาก มันทำให้ฉันรู้เลยว่าคุณภาพของ K-POP มีคุณภาพสูงแค่ไหนและจากเมนนี้ก็มีคนเข้าไปชี้แจงแต่ก็ฟังดูเอ๊ะเหมือนกันนะครับก็บอกว่าเนื่องจากว่ามีการถ่ายทำในท้องถนนของประเทศไทยจึงต้องทำให้ MV ดูราคาถูกจริงๆแล้วมีผู้หญิงเกาหลีที่น่ารักกว่าดิซ่าเยอะมากฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม y วถึงเลือกดิซ่า ต่อมาเลยครับกล่าวว่าตอนนี้เธอเป็นแค่นักร้องไทยไม่ใช่นักร้องระดับโลกลิซ่าอาจจะโดดเด่นในไวยีแต่ปัญหาก็คือเธอคิดว่าเธอโดดเด่นได้เพราะว่าตัวเธอเองเธอเป็นได้แค่กบในบ่อน้ำแห่งหนึ่งในไทยเท่านั้นแมก็นี่แหละครับ มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับคุณค่าของลิซ่าคือตอนที่เธออยู่กับ b l a c k พิงค์เท่านั้นแต่เมื่อเธอไปประเทศไทยเธอก็เปนในแค่นักเต้นทีดีเท่านั้นเธอประสบความสำเร็จเพราะว่าผ่านการฝึกฝนในสไตล์เกาหลีมันน่าเสียดายที่เธอละทิ้งมันทิ้งไปทั้งหมดต่อมาครับประชดประชัวะชนว่าเธอบอกว่าเธอจะร้องไห้และขอให้สมาชิกคนอื่น โดยเฉพาะจีซูคิดว่าเธอเป็นคนเกาหลีตอนเธออยู่ที่นี่เธออยากเป็นคนเกาหลีแต่เมื่อเธอจากไปเธอกลับบอกว่าเธอเป็นคนไทยฉู้สึกเหมือนถูกหักหลังดังนั้นเราต้องปฏิบัติกกับเธอในฐานะชาวต่างชาติ ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็ต้องบอกว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับก็บอกว่ามันคือความเขลาและความเย่อหยิ่งของคนไทยที่ตื่นเต้นไปกับรีซ่าที่เติบโตขึ้นมาภายใต้อิทธิพลของเคป๊พวกเขาได้ทำราวกับว่าเธอมีเชื่อเสียงและเป็นคนเลี้ยงดู b l a c k พิงค์ฉันหวังว่าเธอจะตัดขาดจากสมาชิกที่เหลือและต่างคนต่างอยู่ มาที่มุมมองต่อมาเลยดีกว่านะครับกาว,ว่าถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าเกาหลีเนี่ยคิดหรือว่าไทยจะยังอยู่บนเวทีโลกได้ด้วยตัวเองได้ลิซ่าจะมาไกลขนาดนี้ได้อย่างไรถ้าหากว่าไม่มี YG Entertainment คุณคิดว่า T-POP จะดังไปทั่วโลกไหม ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาต้องบอกว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างย้อนแย้งกับพฤติกรรมของฟแฟนๆชาวเกาหลีมากนะครับโดยที่คนนี้ก็กล่าวว่าในเกาหลีเนี่ยแฟนคลับจะคอยปกป้องคุณแต่ถ้าว่าคุณออกจากเกาหลีใครละ่ะจะปกป้องคุณต่อมาครับกล่าววิาพากษ์วิจารณ์ว่าฉันฟังเพลงของดิซ่าแล้วแน่ใ,นใจละว่านี่คือเคป๊อป มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยมันฟังดูเหมันก็ว่าเป็นเพลงอเมริกันมากกว่าลอกจากมุมมองตรงนี้ก็มีชาวเกาลีอีกคนนะครับเข้ามาอธิบายแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างกลางๆค่อนไปทางดีนะครับก็บอกว่าลิซ่าเริ่มทําเพลงที่เธออยากทําแล้วมันจําเป็นไหมที่เพลงจะต้องมีความรู้สึกแบบเคป๊อปคุณสามารถติดตามคนที่คุณชื่นชอบต่อไปได้ และสำหรับคนที่ไม่ชอบคุณก็แค่หาตัวเลือกใหม่ในวงการเคป๊อมีตัวเลือกมากมายแล้วมันก็ไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องสาบแช่งคนที่คุณไม่ชอบก็นี่แหละครับความคิดเห็นดีๆก็ยังพอมีอยู่นะครับแม้ว่าจะน้อยนิดเหมือนกับหยดน้ำกลางทะเลทรายก็ตาม เอาละมาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามากล่าวเสริมตรงนี้ว่าเนื่องจากเป็นเพลงที่ทําในอเมริกามันจึงฟังดูเหมือนกับเป็นเพลงอเมริกันเช่นเดาวว่าพวกเขาคงต้องการเอาคืนค่ายเพลงเกาหลีต่อมาครับคนนี้ก็แชร์มุมมองว่าบริษัทผู้ผลิตเพลงเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันและเพลงก็ไม่มีภาษาเกาหลีดังนั้นจึงไม่สามารถจัดเป็นเคป๊อปได้ ความคิดเห็นสุดท้ายคนนี้ก็มีการกล่าวาพาดพิงไปถึงกลุ่มผีน้อยหรือว,ว่าแรงงานไทยที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับว่าคนไทยเนี่ยวิาพากษ์วิจารณ์นักร้องเคป๊อปและหลังแกพวกเขานี่คือเหตุผลที่ว่าเราไม่ควรชุบเลี้ยงเด็กต่างชาติเราควรจับแรงงานไทยที่เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วส่งกลับพร้อมค่าปรับอันหนักหน่วง โดยเฉพาะความคิดเห็นสุดท้ายที่เขาบอกว่าให้ส่งแรงงานผิดกฎหมายไทยนะครับกลับเมืองไทยพร้อมด้วยค่าปรับอันหนักหน่วงไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้หรือเปล่าครับจะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองแชร์ความคิดเห็นเข้ามานะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพานี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสสัปดาหนี้สวัสดีครับ